ทรงเป็นจอมราชาพี่เอ็มยนเคยร้องไหมครับ ฮาเลลูยาเป็นเพลงเร็วครับเอเมนนะครับเอาเนื้อเพลงขึ้นได้เลยครับสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าวันนี้พระเจ้าทรงอยู่กับเราเอเมน เอาเอา พระองค์ทรงเป็นจอมราชาพระองค์ทรงเต็มด้วยความชอบธรรมพระองค์ทรงเป็นจอมราชาสรรพสิ่งทั้งสิ้นสร้างโดยพระคำทรงครองด้วยฤทธาและครองด้วยศักดิ์ศรี ทรงเป็นพระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา เป็นจอมราชา ทรงเป็นจอมราชา พระองค์ทรงเป็นจอมราชาพระองค์ทรงเต็มด้วยความชอบธรรมพระองค์ทรงเป็นจอมราชาสรรพสิ่งทั้งสิ้นสร้างโดยพระคำทรงครองด้วยฤทธาและครองด้วยศักดิ์ศรีทรงเป็นพระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา ทรงเป็นจอมราชา ทรงเป็นจอมราชา พระองค์ทรงเป็นจอมราชาพระองค์ทรงเต็มด้วยความชอบธรรมพระองค์ทรงเป็นจอมราชาสรรพสิ่งทั้งสิ้นสร้างโดยพระคำทรงครองด้วยฤทธาและครองด้วยศักดิ์ศรีทรงเป็นพระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา ทรงเป็นจอมราชา ทรงเป็นจอมราชา ฮาเลลูยา วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าเราเฮฮาปาร์ตี้สรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับ และเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเรา พี่น้องเราที่